สวัสดีครับพี่น้องครับ ไก่ฮอดแล้วครับบ้านดงเมืองอำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานี หลังจากที่เฮาแลนมาจากสำนักงานครับ อยู่ชุมแพ อยู่ประมาณร้อยแปดสิบโล ถนนเห็นแล้วแล้วครับ ตะกี้สองเลนเท่านั้นใช่ปะจำได้ปะ หายากเนี่ย นี่สี่เลนสบายแล้ว ผู้ใดรู้บอกไอ้คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องลงน้ำตาลเนี่ย ผมเพราะว่ามันเปิดหีบแล้วเนี่ย รถพ่วง ทุกไว้เห็นสี่คันห้าคันแล้วนะ เจริญขึ้นมากเลยครับ เนี่ยว่าแม่นทำงานนี่หรือมื้อนี้วันที่อะไร
ฮะ
ว่าแม่นทำงานแข่งเรือดิ
เดี๋ยวแล้ว
ว่าแม่น
เห็นป้ายเอาบ่น่ะ
ว่าแม่น
อ่ะ อ๋อ
เดือนตุลาอันนี้เดือนยังวะพฤศจิกแล้วเนี่ย
พฤศจิกา เดือนพฤศจิกายน ยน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  อ่า มอเตอร์ไซค์ไหมจักรยาน เออ ยังตัดหญ้าก็ไหล เลยมาเอา อะไรก็ได้
โอ้ร้านนี้จากร้านน้อยๆวะใหญ่เลยวะ มันพี่เห็นลิงก์ป่ะ ลิงก์อยู่ในสารเนี่ยหลายๆเด้
มวยบทอ่ะ
อืม อันนี้บ้านดงเมืองอ่ะ อ๋อบ้านดงเมืองคือชื่อ ไปอยู่ในนี่เลยตัวเนี่ย นี่ผมว่านี่รถๆ อันนี้ขับช้าๆระวังลิงนะมาเห็นป้ายนะ
ช้าๆระวังลิง มันอยู่นี่เลยนะ
ถ้าจำไม่ผิดนะหนาที่เล่นเขาเคยมาเล่นด้านใต้แต่ผมตอนนั้นผมมาเล่นคอนเสิร์ตนะก็ก็ได้มาเล่นพอละ มีลิงว่ะนั่นแหละเอ๊ะมันนั่งอยู่นะ
โอ้เห็นแต่คนนี่แหละ
เดินบ่เหรอที่เดินบ่เนี่ย
โอ้เดินพูน เห็นแต่ผู้เฒ่าแล้วเมื่อกี้เนี่ย
รู้ตาไม่เหลืออาจจะผู้เฒ่า
หัวผู้ ผู้ชาย อันโอ้แบบลงเกือบมือมือสองว่ะ อ่าเดี๋ยว เอาเด้อพี่น้องเอ้ยเกือบรองเท้ามือสองอย่าพา
เสียรถ
เดี๋ยว เอา
แม่แม่ภาษาบอกเพื่อน อ่าบอกเบิ่งเลยไหมเดี๋ยวเห็นแต่ผู้เฒ่าอ่ะ
นั่งตุ้มงอยู่ นั่งตุ้มงอยู่ย่างอยู่ลิง ครับช้าๆระวังพี่บท ฟอร์ด
เนี่ยตัวนึงตัวยางต้อยต้อยต้อย
อยู่ไหลไปเฮ้ย
นั่งเขามอง
เอามากวนคนเลยเนี่ย
มึงมันก็แย่งอาหารกู
เอ๊ะมันก็เอามานั่นมาให้มันอยู่
อย่านั่งเต็มอยู่แบบมวยบทอ่ะ
หลาย
เออเอาบ่แม่น ฮอดวัดแล้วจิ โอ้ยป้ายมีหยัง ไปงาน
วัดนี้ด้วยน่ะ
วัดก็เงียบอีหลีอยู่
โอ้ งานติดวิกเนาะ
เด้บ่
มีหรืองานฟรีด้วย
ร้านซีด้วยนี่
นั่นคือ แล้วแล้ว
เขาได้บอกว่า
เอาได้ เอาแล้วครับ วัดดงเมือง
โอ้ยเดิน
เดินดีแล้ววะ
เดิน
ช่าง
เดินบ่มีมีแต่เดิน
ช่างมา
โอ้เรื่องมันแต่กินเลยอ๋อ
เอ อ
ร้านนะ พูดร้านบ่
ไฟมาจะเว้นแต่ว่า
กูก็มานอนเฝ้าแล้วเนาะ
ว่าติดทาเลยเหรอฮะ
ว่า ร่างค้าร่างขายกันหลายๆพี่น้องเอ้ย ว่าแต่มีตังค์ซื้อ มาฮอดนี่คือบ่บีบแต่กัน
บ่อยากอยากได้
อืม รถลำโพงอย่างมาฮอดไว้แต่
เพื่อนออกมาจะดูแล้วบอก
อ๋ออะไรๆกันนั่นน่ะ
ไฟลงมาเช็คดีกว่า
งามบรรจุได้เป็นหมื่นคน
นั่งกินข้าวไม่บ่
สีบุยสีใบไหนพูดอ่ะ พูดอ่ะพูดอ่ะ
รอด
เออ สีบุยสีใบกุลูกิลี
เป็นได้มองตั้งเลยเหรอ ตั้งแค่อย่างไม่พอ นะครับ ว่าผู้ใดครับ ขอโทษครับ เด็กใหม่มาอีกสองลายครับเมื่อเนี่ย โอ้สนามบักยางงามครับ วันนี้กว้างขวางดี อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ลงไปเบิ้งมองตั้งจากบาทกันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ